我的一天。起床 ตื่นนอน 洗脸 ล้างหน้า 刷牙 แปรงฟัน 洗澡 อาบน้ำ 学习 เรียน
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
工作ทำงาน
今日は自分らしく
吃饭กินข้าว
ご機嫌に過ごしたい。取ること
锻炼
日々の
ออกกำลังกาย
一つ二つ選ぶように身にまとった
睡觉นอน แล้วในหนึ่งวันของเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราซื้อด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พบกับมีมิงเราซื้อได้ไหมใจจี